สวัสดีค่ะ อิจิบังบุมโปค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการสรุปไวยากรณ์จากเล่มมินนะ โนะ นิฮงโกะค่ะ วันนี้ก็เดินทางมาถึงบทที่ แปด แล้วนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเป็นในโรงเรียนของอิจิบังเราเนี่ย ก็จะจบคอร์สคอร์สหนึ่งแล้ว สามสิบ ชั่วโมงได้ แปด บทเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้ค่ะ บทที่ แปด ของเราเนี่ย ดูจากคำศัพท์ก่อน โอ้โห มีแต่ศัพท์ที่เกี่ยวกับคำคุณศัพท์ของเราเนี่ย adjective ของเราเนี่ย อู้ เยอะมากเลย อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วกันนะคะ ช่วยกรุณาไปท่องกันเยอะๆ เพราะว่าเราจะต้องเอามาใช้ในส่วนของไวยากรณ์ทั้งหมดทั้งบทนี้เลยนั่นเองค่ะ สมมติว่าเราท่องคำคุณศัพท์ adjective อิกับนะได้หมดแล้วนะคะอ่ะถามก่อน adjective อิคืออะไรนะ adjective อิเนี่ยคือเป็น adjective ที่มันลงท้ายด้วยตัวอิลงท้ายด้วยอิอิอิทั้งนั้นเลยนะ เช่นแบบอาซุยเนี่ยอาซืออิเนาะโออิชิอิเนี่ยเอออันเนี้ยก็ลงท้ายด้วยอิพวกนี้เนี่ยจะเป็น adjective อิทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วน adjective นะก็คือ adjective ที่มันไม่ได้ลงด้วยอิมันจะลงอะไรก็ได้นะ มันจริงๆคือมันซ่อนรูปคำว่านะอยู่ แต่ว่านี้ก็ต้องระวังนิดนึงว่ามันอาจจะมีบางตัวที่มันลงท้ายด้วยอิแต่จริงๆมันเป็นนะก็ได้นะ เช่นเอ่อคิเรเนาะคิเรอิอย่างเงี้ย แต่จริงๆคิเรอิเนี่ยมันเป็น adjective นะนะจ๊ะ อันนี้ก็ห้ามพลาด คือทำไมเขาต้องแบ่ง adjective ออกมาเป็นสองกลุ่มอย่างนี้ด้วยเนาะ มันอยู่ที่ว่าเราจะผันเป็นรูปแบบไหน มันแค่เรื่องการผันนี่แหละที่มันต่างกันเนาะอ่ะมาดูในตารางอันนี้กันค่ะ adjective อีเนี่ยเราสามารถทำเป็นรูปบอกเล่าปฏิเสธคำถามได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นรูปบอกเล่าเนี่ยง่ายดายมากเลยค่ะ แค่เราเติมคำว่า des เข้าไปแค่นั้นเอง โออิชิก็เป็นโออิชิ des ถ้าปฏิเสธค่ะ อันนี้เราจะต้องตัดอิทิ้งไปค่ะ แล้วก็เติมคำว่าคุไนเข้าไปเนาะ เปลี่ยนอิเป็นคุนั่นเอง ก็เป็นโออิชิคุไนเดสโออิชิคุไนเดสส่วนคำถามอันนี้ง่ายดายเนาะ ก็อย่างที่เราเคยเรียนกันมาก็คือโออิชิเดสกะโออิชิเดสกะอันนี้ก็แปลว่าอร่อย ไม่อร่อย อร่อยไหม ส่วน adjective นะค่ะ ก็มันไม่ได้โผล่รูปนะมาอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ตัดนะทิ้งไปหรือแบบแต่งเติมอะไรเข้าไปได้เลยเนาะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะถ้าเป็นบอกเล่าหิมะก็เป็นหิมะเดสปฏิเสธเนาะ หิมะก็เป็นหิมะเดวะอาริมาเซนหรือว่าหิมะจ้าอาริมาเซนส่วนคำถามค่ะคือหิมะเดสกะหิมะเดสกะแค่นี้เลย สังเกตดูนะคะว่า adjective นะเนี่ยการทำเป็นรูปปฏิเสธเนาะเดวะอาริมาเซนจ้าอาริมาเซนมันไปเหมือนกับอะไรเอ่ย เหมือนกับการทำรูปคำนามแล้วก็ตามด้วยรูปปฏิเสธเนาะนามเดวะอาริมาเซนนามจ้าอาริมาเซนเช่นฉันบอกว่าฉันไม่ใช่คนไทย วาตาชิวะไทจินเดวะอาริมาเซนวาตาชิวะไทจินจ้าอาริมาเซนอย่างนี้เป็นต้น ก็อาจจะจำไว้เนาะ adjective นะจะผันเหมือนกับคำนามเลย ยกตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างของ adjective อิเนาะฮอกไกโดวะซามุยเดสกะฮอกไกโดหนาวไหม อันนี้เป็นรูปของคำถามเนาะ ถัดมาไทวะอาซุยเดสประเทศไทยร้อน อันนี้เป็นรูปบอกเล่า แล้วก็สุดท้ายค่ะあの映画は楽しくないですあの映画は楽しくないですหนังเรื่องโน้นเนี่ยไม่สนุก ทาโนชิตัดอิแล้วก็เติมคำว่าคุไนเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นระวังให้ดี อย่าไปอ่านว่าทาโนชิคุไนคือเราตัดอิไปแล้วนะ ตัดอิทิ้งไปแล้วก็เป็นทาโนชิเฉยๆเนาะ ไม่ต้องเป็นลากเสียงยาว คือจริงๆคนญี่ปุ่นก็เข้าใจแหละ แต่ว่ามันจะดูแบบเนอๆ มันจะแบบไม่สนุกอย่างเงี้ย เออ มันต้องเป็นแบบทาโนชิคุไนไม่สนุก ถัดมาค่ะ adjective นะค่ะ ก็ยกตัวอย่างค่ะไทโนโดรามาวะยูเมเดสกะไทโนโดรามา วะยูเมเดสกะละครไทยมีชื่อเสียงไหมอ่าเดี๋ยวนี้ละครไทยก็แบบว่าดังไกลไปถึงญี่ปุ่นถึงจีนแล้วเนาะ ก็ถามคำถามนี้ได้ ถัดมา บี ที เอส วะเบลิเดส บี ที เอส วะเบลิเดสแปลว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยสะดวกสบาย บี ที เอส ในที่นี้ไม่ใช่วงเกาหลีบอยแบนด์นะคะ เออ อันนี้คือรถไฟฟ้าบ้านเราค่ะ อันสุดท้ายค่ะ เป็นรูปของปฏิเสธบ้าง อาชิตาวะฮิมะจาอาริมาเซน อาชิตาวะฮิมะจาอาริมาเซนพรุ่งนี้ไม่ว่าง พอเราสามารถผัน adjective อิกับนะ ให้มันเป็นรูปปฏิเสธ บอกเล่าคำถามได้เรียบร้อยเนาะ เก่งกาจแล้วเรามาสู่ข้อ สอง กันค่ะ คือการขยายคำนามด้วย adjective นะคะ ทำยังไงได้บ้าง อ่ะ เรามาดู adjective อิกันก่อนเนาะ adjective อิเนี่ยเราสามารถเอานามมาวางปึ้งตามหลังมันได้เลย คือชนกันได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรมันมาก บางคนก็อาจจะแบบว่าเออตัดเดสตัดอะไรออกไปก็ก็แล้วแต่จะจำเนาะ ยกตัวอย่างค่ะฮอกไกโดวะซามุยโทโกโรเดสฮอกไกโดวะซามุยโทโกโรเดสฮอกไกโดเป็นสถานที่ที่หนาว วิธีแปลนะคะ คือแปลหน้าวะก่อนเสมอ จากนั้นไอ้คำว่าโทโกโรเนี่ยมันเป็นคำนามเนาะ เวลาเราแปลไอ้คำที่มันอยู่หน้านามในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะขยายนามตัวนั้น มันจะกลับกับภาษาไทยถูกต้องไหมเอออันนี้คือเราต้องแปลโทโคโรก่อนที่แปลว่าสถานที่ ก็สถานที่ที่มันหนาวนั่นเอง ถัดมาอาเรวะจีไซคาบังเดสอาเรวะจีไซคาบังเดส นั่นเป็นกระเป๋าที่เล็ก ต่อมาค่ะมาดู adjective นะกันบ้างดีกว่า adjective นะเนี่ย เออ ถือว่าคนชอบลืมเติมนะเข้าไปก่อน ก่อนที่จะเอาคำนามมาชน ยกตัวอย่างค่ะこれは有名なドラマですこれは有名なドラマですนี่เป็นละครที่มีชื่อเสียง เห็นไหม 有名ต้องใส่นะเข้ามาก่อน ระวังให้ดี บางคนก็จะชอบไปสับสนแบบอุ้ย 有名เป็น adjective อิแน่เลย เห็นมันลงท้ายด้วยอิอยู่ ไม่ใช่ โดนหลอกคะแนนหายนะคะ ต้องเป็น 有名なแล้วก็ค่อยใส่คำนามตัวนั้นเข้าไป หรือว่าอีกข้อค่ะ先生は素敵な人ですคุณครูเนี่ยเป็นคนที่วิเศษมากเลยคำว่า 素敵เนี่ยมันแปลได้หลายความหมายเหมือนกันเนาะ จะแปลว่า เอ่อใจดีวิเศษเลิศเลอคืออะไรก็ได้ที่มันเป็นความหมายบวกอะถัดมาค่ะคำช่วยกะนะคะกะอันเนี้ยเราจะมาวางประมาณแบบหลังคำว่า des หรือว่าท้ายประโยคกลางประโยคได้นะคะอันนี้จะแปลว่าแต่นั่นเองลองดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะこの店は美味しいですが高いですこの店は美味しいですが高いですแปลว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยแต่แพงประโยคที่อยู่ข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยมันจะต้องตรงข้ามกันสังเกตดูนะคะว่ากะตรงเนี้ยพอเราเอามาใส่ในประโยคปุ๊บให้ออกเสียงเป็นแบบงะดีกว่าแบบลงเสียงต่ำอะโออิชิเดสงะอย่างเงี้ยนะถัดมาข้อสองค่ะこの部屋は古いですが安いですห้องนี้เก่าแต่ถูกถัดมาค่ะข้อสาม仕事は忙しいですが楽しいです仕事は忙しいですが楽しいですงานเนี่ยมันยุ่งนะแต่ว่าสนุกดีอืมอันนี้ก็ใช้ได้นะเป็นคำแบบตรงข้ามเลยยุ่งก็ดูเป็นความหมายลบเนาะแต่ว่าทาโนชิเป็นความหมายบวกถัดมาค่ะข้อสี่นะคะเป็นเรื่องของคำกริยาวิเศษบ้างมันคืออะไรก็คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไร adverb ไหมคือมันจะช่วยขยาย adjective ตัวนั้นนะคะยกตัวอย่างค่ะคำแรกคือคำว่าโตเตโมที่แปลว่ามากนั่นเองเราก็มาใส่ข้างหน้า adjective ตัวนั้นได้เลยเนาะก็จะขยายมาละเช่นโอบาซังวะโตเตโมเกงกิเดสโอบาซังวะโตเตโมเกงกิเดสคุณยายเนี่ยแข็งแรงมากเลยข้อสองこの家はとても古いですこの家はとても古いですบ้านนี้เก่ามากข้อสามไทยว่าとても暑いですไทยว่าとても暑いですไทยร้อนมากหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งค่ะถ้าเราใช้คำว่าอามาริมันจะแปลว่าไม่ค่อยเพราะฉะนั้นพอมีคำว่าไม่ปุ๊บเราก็จะต้องบวกรูปปฏิเสธเข้าไปด้วยเสมอนะผันให้ถูกนะไอตารางหน้าแรกอะเมื่อตะกี้ที่เล่าไปอะเออในช่องของปฏิเสธเราต้องใช้ช่องนั้นแล้วยกตัวอย่างค่ะโคโนซุมาโฮวะอามาริทากะคุไนเดสโคโนซุมาโฮวะอามาริทากะคุไนเดสสมาร์ทโฟนอันเนี้ยมันไม่ค่อยแพงข้อสองอินโดเรียริวะอามาริโออิชิคุไนเดสอินโดเรียริวะอามาริโออิชิคุไนเดสอาหารอินเดียเนี่ยไม่ค่อยอร่อยจริงๆก็มีร้านที่ทำอร่อยก็อร่อยจริงๆเนอะแต่บางร้านก็อาจจะแบบว่าไม่ถูกปากเครื่องแกงคนไทยคนญี่ปุ่นอาจจะไม่ชินอ่ะข้อสามค่ะไบคุวะอามาริเบนริจ้าอาริมาเซนไบคุวะอามาริเบริจ้าอาริมาเซนแปลว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ค่อยสะดวกสบายเบริเนี่ยเป็น adjective นะเพราะฉะนั้นเราก็ผันตามกฎเลยก็คือเติมคำว่าจ้าอาริมาเซนเข้าไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะโอ้โหปรบมือให้ตัวเองเลยข้อห้าคำแสดงคำถามครั้งนี้มีโผล่ขึ้นมาสองตัวด้วยกันแล้วก็มีความเหมือนเหมือนกันนิดนึงเนาะเซนเซก็พยายามที่จะแบบว่าแปลภาษาไทยให้มันต่างกันคำแรกคือคำว่าโด ที่แปลว่าอย่างไร เป็นการถามความรู้สึกหรือว่าความประทับใจที่มันเกิดขึ้นกับเรา คือภาษาอังกฤษมันก็แปลว่า how นั่นแหละเนาะ ยกตัวอย่างค่ะこのシャツはどうですかこのシャツはどうですかเสื้อเชิ้ตตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เราก็ตอบเพื่อนไปเนาะきれいなシャツですねきれいなシャツですねเป็นเสื้อที่สวยดีนะ ถัดมาข้อสอง仕事はどうですか仕事はどうですかงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างとても忙しいですとても忙しいですมันยุ่งมาก ตอบได้อิสระเลยนะ ถ้าพอถามคำว่าโดปุ๊บ เราจะตอบด้วยคำ adjective คำนู้นคำนี้ได้หมดทุกอย่างเลยเนาะ ถัดมาข้างๆค่ะ คือคำว่าดนนะนะคะดนนะเนี่ยแปลว่าแบบไหน อันนี้เราจะถามถึงสภาพหรือว่าเป็นลักษณะบุคคลมากกว่า คือแบบไม่ได้ถามความรู้สึกของเราอะเออถามตามสภาพความเป็นจริงของสิ่งนั้นบุคคลนั้น ยกตัวอย่างเช่นバンコクはどんな街ですかกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองแบบไหนหรอ เราก็ตอบไปเนาะにぎやかな街ですเป็นเมืองที่คึกครื้น หรือว่า先生はどんな人ですかคุณครูเนี่ยเป็นคนแบบไหน เราตอบว่าいい先生ですเป็นครูที่ดี แค่นี้เองเนาะคำว่าโดกับต้นนะความต่าง โอเคค่ะ วันนี้ก็จบไปเนาะกับการสรุปบทที่ แปด นะคะ แต่ว่าคำช่วยแล้วก็คำแสดงคำถามที่มีเพิ่มมาในบทนี้นะคะ ก็จะมีคำช่วยกะนะคะ หรือว่างะนั่นเองที่แปลว่าแต่เอาไว้วางไว้กลางประโยคเลยค่ะ ข้างหน้าต้องเป็นแบบตรงข้ามกับข้างหลังเนาะ ข้างหน้าเป็นบวก ข้างหลังเป็นลบ ข้างหน้าเป็นลบ ข้างหลังเป็นบวก ส่วนคำแสดงคำถามเพิ่มมาสองอันก็คือโดที่แปลว่าอย่างไร กับดนนะที่แปลว่าแบบไหนนะคะ ก็สำหรับบทที่ แปด นะคะ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะลองแต่งประโยคให้เซนเซช่วยเช็คช่วยดูเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เซนเซก็จะมาตอบกลับให้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอื่นๆนะคะ นอกจากไวยากรณ์ก็ถามได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ไวยากรณ์ที่มันแตกต่างกันตัวนู้นตัวนี้ต่างกันยังไง เซนเซก็อาจจะแบบอัดคลิปแยกออกมาลงให้ในวันอื่นๆนะคะถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากจะติดตามกันไปจนถึงบทที่ ห้าสิบ เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องของ อิจิบัง เอาไว้เลยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดการสรุปไวยากรณ์ดีๆแบบนี้ หรือว่าคลิปสอนภาษาอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย